เนื้อน้ำใช้สำหรับคนที่มีปัญหาผิวไม่มาก ก็คือต้องการให้เครื่องสำอางติดทน แล้วก็ผิวดูเรียบเนียนมากขึ้นเฉยๆ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อซิลิโคน เนื้อซิลิโคนจะใช้สำหรับเบลอรูขุมขน ในส่วนไหนที่มีปัญหารู เรียกว่า makeup base ส่วนในตลับเป็นเนื้อครีม หรือว่าแบบหลายๆสี อันนี้จะเรียกว่า corrector ฟังก์ชันการใช้งานก็แตกต่างกันเหมือนกัน makeup base เราจะตีว่ามันเป็นรองพื้นที่มีสี เพราะฉะนั้นการใช้งานก็คือทาทั่วหน้า เพื่อปรับความสมดุลของผิวเราให้มันใกล้เคียงกันได้มากที่สุดก่อน ส่วนฝั่งนี้ corrector ค่ะ เราจะใช้เฉพาะจุด อันนี้จะตีว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่มีสี แล้วคอนซีลเลอร์ไอ้ corrector ค่ะ ของเราก็จะแบ่งออกเป็น 2 เนื้อเหมือนกัน เนื้อครีมกับเนื้อที่จุด เนื้อครีมเราจะป้ายในส่วนที่แบบเป็นผิวหนาๆ เช่นพวกหน้าผาก แก้ม คางอะไรเงี้ยค่ะ ที่ไม่ค่อยได้ขยับสักเท่าไหร่ เราต้องการความปกปิด เราต้องแปะแล้วทิ้งไว้สักประมาณ 5 วิ 10 วิให้เนื้อครีมมันเซ็ตตัวก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแปะแล้วแบบไป blend เลย การที่เราทำแบบนั้นค่ะ มันจะทำให้เนื้อครีมมันหาย ก็คือมันจะไม่ช่วยปกปิด ในลักษณะของเราเนาะ เราก็จะใช้คู่กับแปรงในลักษณะสองแปรงแบบนี้ค่ะ แปรงเล็กๆไว้ควักเนื้อออกมาแปะ ส่วนแปรงใหญ่ๆ ถ้าแบบเป็นฝ้า หรือว่าแบบเป็นรอยค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็สามารถใช้แปรงเนี้ยค่ะ ในการ tap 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 กดนะ อันเนี้ยค่ะจะช่วยได้ค่อนข้างดี ตาคล้ำ ความคล้ำค่ะ เราจะตีประมาณนี้ เราก็เลยต้องใช้สีส้มในการกลบ แต่ถ้าเราใช้สีแดงกลบได้ไหม ม่วงก็ต้องใช้สีเหลืองในการกลบ ถ้าเราไปฉีดหน้าหรือว่าไปศัลยกรรมมาใช่ไหม มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผิวติดเขียวใช่ไหมคะ ก็เลยต้องใช้สีแดงในการกลบนั่นเอง ตอนนี้เบสม่วงมาแรง ทำไมเบสม่วงถึงมาแรง อันนี้แปรงแฟลตๆแบนๆ อันนี้ไว้ลงตาบน อันนี้แหลมๆ เล็กๆ เอาไว้ลงตาล่าง ส่วนแปรงเนี้ยค่ะจะไว้ blend ใช่ ก่อนที่จะลงอายแชโดว์ค่ะ จะแนะนำถ้ามี eye primer ให้ใช้ eye primer ลงก่อนเพื่อให้สีค่ะมันยึดเกาะ แล้วก็เม็ดสีมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าในคลาสส่วนใหญ่เราไม่ใช้เครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีก็แบรนด์ไทยเนาะ ใน pigment ของเขาค่ะจะไม่ค่อยชัดเท่ากับฝั่งยุโรป แล้วคราวนี้ค่ะถ้าไม่มีหรือว่าถ้าหนังตามันก็จะแนะนำให้ใช้พวก eye stick ลงไปก่อน eye stick ที่แนะนำค่ะก็จะออกสีประมาณสีส้มๆ เหมือนเดิม เพื่ออะไร เพื่อเป็นการ correct เปลือกตาบนของเราอีกหนึ่งรอบ ก่อนที่เราจะลงสีนั่นเอง โอเคเนาะ อันนี้ค่ะจะลงให้เลยชั้นพับตาของเรา ถ้าแบบชั้นพับตาเราลึกค่ะ แล้วก็ต้องลงเยอะหน่อย ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวจะลงให้ดูเป็นข้างหนึ่ง วัดกันไหม โค้งตกลงค่ะ จะแนะนำให้ลากจากเส้นที่ 80 ของเราออกมาเห็นไหม เขาไม่ได้ลากจากข้างหลังเนาะ เริ่มจากที่ 80 ของเราลากออกมา เดี๋ยวนี้ค่ะเขานิยมกันอยู่สองเส้น ฝั่งนี้จะเรียกว่าตาลูกหมา ฝั่งนี้จะเรียกว่าตาลูกแมว ตาลูกแมวค่ะ มันเส้นที่เกิดขึ้นคือเส้นโค้ง เพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกเลยการที่มีเส้นโค้งบนใบหน้ามันเพิ่มความอ่อนหวาน เพิ่มความละมุนให้กับใบหน้าของเรา แต่ว่าข้อควรระวังก็คือ ด้วยความที่มันเป็นเส้นโค้ง ถ้าเราโค้งไปมากกว่านี้อีกนิดเดียวมันจะกลายเป็น foxy eye แทนที่จะได้ความอ่อนหวานความขี้ออดขี้อ้อนมันจะกลายเป็นคนหยิ่งคนเชิดแทน เพราะว่าปลายมันเชิดขึ้น ส่วนฝั่งนี้ตาลูกหมาเส้นที่เขียนนะคะมันจะมีลักษณะที่กดลงใช่ไหม อันนี้ระวังตาจะตก แล้วดูยังไงว่าตกไม่ตก อันนี้เวลาที่เขียนเส้นกดลงห้ามต่ำไปมากกว่าหัวตาเด็ดขาด ต้องเขียนให้มันเหลือบขึ้นสัก 2 มิล 3 มิล เพราะว่าเวลายิ้มอะค่ะ มันจะตกลงมาเพิ่มอยู่แล้ว อันนี้ต้องเขียนเหลือบขึ้นไปอย่าเขียนพอดี อันนี้คือข้อควรระวังแค่นั้นเอง แล้วก็สีฝุ่น การ guide eyeliner เนาะเราจะแนะนำให้ใช้คู่กับสีฝุ่นก่อน ถ้าได้ซ้ายขวาโอเคแล้วเราค่อยใช้แบบพวก soft liner เขียนทับลงไปอีกทีหนึ่ง ถ้าเราใช้เป็นเจลปากกาเลยค่ะ ตาเรามันจะชัดจนเกินไป มันจะแบบไม่นัวไม่ฟุ้งอันนี้ค่ะเราจะเน้นแบบความ soft ให้มันได้มากที่สุดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เขียนเส้นสีขาวให้ขนานไปกับเส้นแรกที่เราวาดนะคะ สีขาวมาอันนี้ก็แนะนำให้เริ่มจากกลางตาดำก่อนแล้วค่อยเบนซ้ายเบนขวาเอา มันจะได้ความฟุ้งความเนียนความธรรมชาติมากกว่า ถ้าเราเขียนตั้งแต่หัวตาไปเลยค่ะ มันจะกองแล้วเส้นสุดท้ายของเราคือเส้นตัว C เราจะต้องดูความ balance ตาเราก่อน บางทีคนบางคนอาจจะมีเส้นตาอยู่แล้ว เราก็จะเขียนตามเส้นตาตรงนั้น แต่ถ้าไม่มีค่ะเราจะต้องสร้างใหม่แนะนำเหมือนเดิม ต้องเริ่มจากกลางตาเหมือนเดิมนะคะ ตัด contrast ซึ่งกันและกัน แต่ว่าในคลาสอะค่ะเราจะเน้นให้ปัดแล้วดูหน้าเด็กด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการปัดนะ ของเราจะทาบแปรงของเราแบบนี้ อยู่ตรงเส้นปลายคิ้วปลายอายไลเนอร์ตั้งตรงๆนะคะ อันนี้หน้าเขาเฉียงเนาะปลายคิ้วปลายอายไลเนอร์ประมาณนี้ แล้วก็สีที่เข้มที่สุดที่เราจิ้มมาให้วางแหมะอยู่ข้างหน้าแปรงของเราประมาณนี้ แล้วก็ค่อย tap เข้า เบนเข้าเบนค่อยๆเบนเข้าไป แล้วก็ห้ามต่ำกว่าปีกจมูก เพราะว่าแก้มมันจะห้อย การที่เราให้ถัดออกมาจากโหนกค่ะ เป็นเพราะว่าถ้าเราฟาดสี blush on หรือว่าสีทาแก้มลงไปตรงโหนก โหนกมันเป็นจุดที่สูงที่สุด แล้วมีสีมันจะเป็นการตกกระทบของแสงแล้วทำให้โหนกเรามันพุ่งออกด้านข้าง ก็คือหน้าเรามันจะบานออกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะตรงโหนกเราต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้สีมันไปโดน ก็เลยต้องกระเถิบเข้ามาตรงช่วงบริเวณหน้าแก้มของเราแทนนะโอเค แล้วสำหรับคนที่แบบปัดสีส้มไปแล้วเนาะถ้าอยากเพิ่มความป๊อปให้กับใบหน้าก็จะแนะนำให้ใช้สีชมพูอ่อนนะคะปัดช่วงบริเวณหน้าแก้ม เพื่อให้หน้าแก้มของเราค่ะมันดูแบบมีเลือดฝาดขึ้นมาด้วยแบบไม่ได้ส้มไปซะหมดเนาะโอเคเดี๋ยวมาลองปัดดูกันได้เลย อันนี้มีสีชมพูกับสีส้มแล้วเนาะสีส้ม
คู่สีเดียวกัน จะใช้คู่กับแปรง
ชมพู
นะถ้าใช้คู่สีเดียวกัน
สีไหม
ไม่ ได้จัดการแต่ว่า
เรียบร้อยได้จ้า
จมูกลงมา แล้วหาดูซิว่าเงาข้างจมูกตรงนี้ค่ะ มันขึ้นไหมเงาธรรมชาติแล้วขึ้นหรือไม่ ถ้าไม่ขึ้นค่อยเติม ถ้ามีอยู่แล้วเราจะไม่เติมมันถึงจะได้เป็นความ soft contrast นั่นเอง โอเคขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทาลิปเนาะลิปอะค่ะจะแนะนำอย่างน้อยๆเลยต้องทา ombre ออกมา เพราะว่าการที่ทาลิปสีเดียวทั้งหมดเลยมันจะทำให้ปากแบน แล้วก็ก่อนที่จะทาค่ะลักษณะเด่นของคนไทยส่วนใหญ่เลยก็คือจะมีเส้นขอบปากที่ค่อนข้างที่จะชัด แนะนำให้ใช้ lip liner ลงก่อน ถ้าไม่มีก็แนะนำให้เป็นพวก primer สำหรับปาก หรือว่าไม่มีจริงๆก็พวก cushion concealer อย่างเงี้ยค่ะตบเส้นขอบปากให้เรียบร้อย แล้วก็แนะนำให้เริ่มจากสีเข้มนะ หลังจากที่กลบปากเรียบร้อยแล้วให้เริ่มจากสีเข้มแล้วค่อย ombre ออกมาทีละ layer ทีละ layer เราจะไม่ทาสีอ่อนก่อน ก็อย่างที่บอกเลย เราจะเริ่มจากสีเข้มจนกว่าจะได้สีที่พอใจแทกตาเลยใช่ไหมคะ แล้วช่วงบริเวณตาของเขาก็แบบดูสะพรึงมากกว่าตอนกลางวันเนาะมากขึ้น ในทางกลับกันถ้าแต่งหน้า cool และแต่งตัว warm มันจะซีดอันนี้ค่ะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย แล้วก็ถ้าเราไปงานแสงสีฟ้า เป็น cool tone ใช่ไหมให้แต่งหน้า warm ในทางกลับกันถ้าไปแต่งหน้างานแสงสีเหลือง เหมือนแบบพวก rooftop พวกบาร์ที่แบบมันบรรยากาศอบอุ่นเราก็ต้องแต่งหน้าสีชมพูเข้าสู้ ไม่ได้อิงแค่ว่าแบบเป็นเราเป็น cool tone หรือว่า warm tone แล้วเราต้องอิงกับบรรยากาศที่เราจะไปเหมือนกับเราแต่งหน้าเพื่อถ่ายรูปกับแต่งหน้าในชีวิตจริงนั่นแหละโอเคก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว session ต่อไปก็จะขออนุญาตเคลียร์